F เท่ากับ ma กฎของนิวตันแม่งยังไงวะ เคยสงสัยไหมว่าทำไมมึงกระทืบคันเร่งนิดเดียว รถสปอร์ตแม่งก็พุ่งไปข้างหน้าอย่างกับจรวด แต่พอรถสึกเสียกลางทาง มึงต้องเรียกเพื่อนมาช่วยกันเข็นแทบตายกว่ามันจะขยับ ไอ้สัตว์คำตอบของปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้แม่งอยู่ในสมการเดียวที่มึงเคยท่องตอนม.ปลาย แต่ไม่เคยเข้าใจ F เท่ากับ ma ลืมตำราฟิสิกส์น่าเบื่อๆไปก่อน แล้วจำตัวละคร 3 ตัวนี้ไว้ F นักเลง นี่คือแรงทั้งหมดในจักรวาล แรงถีบ แรงผลัก แรงดึง แรงต่อย อะไรก็ตามที่เข้าไปเริ่มเรื่องหรือหาเรื่องวัตถุอื่น M ขี้เกียจ นี่คือมวลหรือความดื้อด้านของวัตถุ ตัวมันเองไม่ได้ทำอะไรเลย แม่งแค่อยากอยู่นิ่งๆ หรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าเดิมไปเรื่อยๆ ยิ่งตัวใหญ่หรือว่า M เยอะ แม่งยิ่งดื้อด้านเยอะ A ผลลัพธ์ นี่คือความเร่ง หรืออาการที่เกิดขึ้นหลังจากที่ไอ้นักเลงหรือ F เข้าไปกระทืบไอ้ขี้เกียจหรือ M มันคือความเร็วที่เปลี่ยนไป ว่าง่ายๆ คือความพุ่งนั่นแหละ ทีนี้มาดูการเปรียบเทียบแก่นของเรื่องหรือ core analogy การผลักเพื่อน สมมติมึงจะผลักไอ้ผอมหรือ M น้อยมึงออกแรงนิดเดียว มันก็ปลิวไปไกลแล้ว ถูกไหม แต่ถ้ามึงต้องผลักไอ้อ้วนด้วยแรงเท่าเดิม เป็นไง แม่งแทบไม่ขยับ แต่ A น้อยชิบหาย อยากให้ไอ้อ้วนกระเด็นเหมือนไอ้ผอมเหรอ ง่ายมาก มึงก็ต้องรวบรวมแรงทั้งชีวิตไปถีบมัน F เยอะมาก นี่แหละคือ F เท่ากับ ma อยากให้ผลลัพธ์ A มันเยอะๆ อยากให้พุ่งๆ มึงก็ต้องเพิ่มแรงถีบหรือว่าแรง F ให้มากขึ้น แต่ถ้าไอตัวดื้อหรือ M มันใหญ่ขึ้น มึงก็ต้องเพิ่มแรงถีบหรือ F ให้มากขึ้นไปอีก เพื่อที่จะให้ได้ผลลัพธ์หรือ A ให้เท่าเดิม มันคือสมการง่ายๆ แค่นี้เอง แรงเท่ากับมวลคูณความเร่ง ไม่ใช่สูตร แต่คือคำอธิบายพฤติกรรมของจักรวาล แล้วคำถามคือทำไมแม่งคือกฎของจักรวาลวะ คำตอบก็คือเพราะว่าจักรวาลแม่งเขียนโปรแกรมมาแบบนี้เว้ย มันไม่ใช่กฎที่นิวตันคิดขึ้นมา แต่มันคือกฎที่นิวตันเสือกไปสังเกตเห็น มันคือ source code ของทุกการเคลื่อนไหวในเอกภพนี้ ดาวเคราะห์หรือ M โคจรรอบดวงอาทิตย์ได้ ก็เพราะโดนแรงดึงดูดหรือ F กระทำอยู่ตลอดเวลา ผลคือการโคจรวนไปหรือว่า A จรวดหรือ M พุ่งขึ้นฟ้าได้เพราะแรงขับหรือ F ดันมันขึ้นไป ผมคือมันพุ่งทะยานหรือว่า A ยันมือถือหรือ M ที่มึงไถๆอยู่ พอโดนแรงโน้มถ่วงหรือ F ดึง มันก็ร่วงใส่หน้ามึงตอนนอนหรือ A กฎข้อนี้มันทำงานของมันอยู่อย่างนั้น ไม่ว่ามึงจะรู้หรือไม่รู้ ไม่ว่ามึงจะชอบหรือไม่ชอบ มึงหนี F เท่ากับ ma ไม่พ้น เพราะมึงก็คือ M ที่โดน F สารพัดรูปแบบกระทำใส่ทุกวินาที และชีวิตมึงก็คือ A ที่เป็นผลลัพธ์จากแรงพวกนั้น แค่นั้นเอง